สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้นะคะผมจะพาทุกคนมาชมรถเข้ามาใหม่ สองคันด้านหลังแปมนี้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อฟูโซนะคะ คันนี้จะเป็นรถโม่ ส่วนคันด้านขวามือแปมจะเป็นหกล้อดั้มนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทีละคันเลยแล้วกันเนาะ ไป คันไหนก่อน
เอาคันนี้เลยนะครับ
อ่ะคันนี้เนาะ คันนี้
เอฟ ไอ นี่เลยร้อยเจ็ดสิบแรง
อ่า คันนี้นะคะเป็นหกล้อเนาะ หกล้อรถโม่นะคะ คันนี้ เอ้ย หกล้อดั้มสิพูดผิด
ดูไงเป็นโม่
ติดปาก <laughs> ติดติดติดอ่ะ คันนี้นะคะเป็นฟูโซดั้มนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรง เป็นรถปีหกสองนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเนาะ จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ใช้ สองแสน บาทพร้อมประกัน ส่งค่างวดเนี่ย สี่สิบแปด งวดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะ
นี่เลยมาดูกันเลย
สี่ปี สี่ปี
สี่ปีนะ
สี่ปี
ถ้าจำไม่ผิดมันจะเคยมีคันหนึ่งที่เข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
แต่นานแล้วเปล่า
น่านานละ
น่าจะนานแล้วแหละ
ถ้าคันนี้มาก็คงเป็นคันที่สองนะ
อือหือ
คันที่สองตัวนี้เป็นกระบะสามมิตรเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่
สวยๆเลยรถเท่าไหร่นะสามหมื่นกิโล
สามหมื่นเจ็ด
อ่าสามหมื่นเจ็ดพันกิโล
สามหมื่นเจ็ดพันกิโลใช่
นะครับ เลขน้อยอีกแล้วนะครับ
เอาง่ายๆว่ารอบนี้เราได้แต่เลขไมล์น้อยๆมานะ อย่างคลิปที่แล้วอ่ะเราได้หัวลากยูดีมาก็ไมล์น้อยเหมือนกัน
อันนั้นสภาพสวยจัดเลยนะครับ นี่พาไปดูเลยนะครับภายนอกกันก่อนเลยนะครับตัวนี้
อ่ะ ช่วงกระบะ ช่วงกระบะ
น่าจะประมาณสี่เมตรนะ
เอาคร่าวๆนะคะ ประมาณสี่เมตรเนาะ
สี่เมตรกระบะสามเมตรสองรั้วนะครับนี่เลย สวยๆนะครับ ตัวนี้เขาจะอยากจะบอกว่าออปชั่นเขาให้มาเต็มมากเลย ชอบอะ
ยังไง ยังไง
ช่วงล่างเขาใหญ่
อ่ะ
ช่วงล่างใหญ่เบรกลมล้วนเลยเบรกลมแห้งนะครับ
อืม
แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับนะนี่ดีถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับนี่ให้ดูนี่เบรกลมล้วนนะชอบมากเลย มี ยูดีกับฟูโซ่ชอบมาช่วงล่างเขาให้มาดีมากเลย
เขาให้มาแบบแน่นๆเนาะ
แบบล้ำๆมากเลยนะ
อืม
ล้ำอนาคตมากเลยนะ
<laughs>
เนี่ยดูเพลาเนี่ยเพลาข้างโคตรใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ให้ยางมาเท่าไหร่นะ
ไหนดู
แปดสองห้า
อ่ะ
ขอบยี่สิบนะครับขอบยี่สิบโอ้โห
ยางแปด ยางแปด
ใหญ่มาก
ส่วนด้านหน้านี่ แปดสองห้าเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้เป็นยางอะไรเนี่ยยางติดรถนะเนี่ย
น่าจะติดรถนะ
อ่าน่าจะติดรถนะครับยางนะครับติดมาจากอินเดียหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ก็สำหรับราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทเป็นราคายางเดิมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้จะอยากให้เปลี่ยนยาง เดี๋ยวมาคุยกันเป็นเส้นๆไปแล้วกันเนาะ
โอ้ยยางแทบต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย
ก็มันดีอยู่
ใช่ไหม
ดีเลยอะ
ถ้าอยากได้ยางใหม่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาจัดให้ได้ แต่มาคุยเป็นเคสๆไปนะ
ไม่มี ครับผมดูด้านหน้าครับนี่ด้านหน้ารถใต้นี่เองพัทลุงพัทลุงนะหน้าไม่มีอะไรเลยนะสวยนะ เนี่ยด้านหน้าไม่มีเลย โอ้โหกระจกดูกระจกดิ
อ่า
กระจกส่องหน้ารถ
ยังใหญ่เลย
<laughs> ใหญ่กว่ากระจกมองข้างอีก <laughs> ม่านใหญ่มากนะนะ
อ่ะเดี๋ยวดูภายในซะหน่อย
เนี่ย อ่า ด้านหน้าน่าจะเปิดไม่ได้นะหน้ารถน่าจะเปิดไม่ได้ไม่มีอะไรให้เปิดเลย
ใช่ใช่เปิดไม่ได้หรอก
เปิดไม่ได้นะ นี่
เพราะว่ายังไม่ได้ลอง
นี่ครับดูหัวเก๋งสวยๆเลย ใครชอบฟูโซ่แล้วนะ แล้วตัวนี้เป็นเครื่องเบนซ์ด้วยนะครับ แรงครับบอกเลยแรงนะครับ แรงบิดตั้งห้าร้อยยี่สิบนะนิวตันเมตรนะครับนี้มาที่รอบต่ำด้วยนะครับนี่ นะครับ ให้ดูหลังหัวเก๋งเลย อืม สี่สูบนะจ๊ะนะครับนี่ เครื่องเบนซ์ครับ แปะแค่ โลโก้
โลโก้ฟูโซ่เฉย
ฟูโซ่ <laughs> นะครับนี่ลมล้วนนะครับตัวนี้ สองถังใหญ่มากเลยนะครับ นี่นี่
อ่ะดูพื้นกระบะดูพื้นกระบะนิดนึง
กระบะนะครับ
ดีอยู่
นี่นี่ ให้ดูช่วงล่างเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ให้ดูตัวเกียร์เลยมั้ย โอ้เกียร์นี่ มันใหญ่กว่าเครื่องแล้วเนี่ย <laughs> เกียร์ใหญ่กว่าเครื่องอีกนะครับ พื้นกระบะโอ้สวยนะครับ
สวยสวย
ไม่รู้รถวิ่งอะไรมานะตัวนี้ ได้วิ่งดินทั่วไปนะ นี่ นี่ยางโอ้สวยยาง ยังวิ่งได้อีกนานครับอ่ามาดูช่วงล่างมี เหล็กกันโคลงนะครับ นะช่วยการยึดเกาะถนนนะ
เอ๊ะ
เหล็กกันโคลงด้วยนะ
อ่ะ
เปิดได้ไหมอ่ะ
ได้แค่นี้แหละ
นำมาเปิดดูนิดนึงนะครับ
เอ้า
พื้น พื้นก็บุบนิดหน่อยนะครับได้อยู่นะครับ ไม่ทะลุนะครับ นะไม่ทะลุ กับพวกฝาฟงฝาท้ายเนี่ย ยังไม่คุยกัน
ใช่
ถ้าไม่ชอบสนิมแบบนี้เดี๋ยวเก็บให้ได้นะครับ มามามาพาไปดู ภายในหน่อยนะครับ นี่ภายในดู ประตูข้างนะประตูด้านซ้ายนะตัวนี้ มีเบาะเขาแบบ ให้มาคู่เลยนะ ไม่ต้องมานั่งเบียดกันเลยนะนะ ให้มาคู่เลย น่าจะปรับ ปรับระดับไม่ได้นะ นะด้านซ้ายปรับระดับไม่ได้ครับ โอ้ มันกิ๊ นะครับมีกล่องเดียว ด้านบนก็ ใส่ได้แค่ หนังสือสมุดนะมีแค่กล่องด้านล่างที่เก็บของได้ นะ
อ่ะไปดูเลขไมล์ซะหน่อย
มาพาดูอีกด้านหนึ่ง
เชิญค่ะ
รีวิวมารีวิว หลายวันแล้วไม่รีวิวอดรีวิวมาหลายคลิปละ หลายคนก็เมื่อไหร่จะรีวิวให้ดูสักทีนะครับ ฝนตกนะครับ นี่ให้ดูด้านล่างกันเลยนะ รถสามหมื่นกิโลนะครับ นี่ นี่เบาะ
โอ้ตัวเปิดมันอยู่ตรงนี้เว้ย
นะ
ตัวเปิดมันอยู่ตรงนี้
เหมือนจะเหมือนจะ เหมือนจะหักง่ายนะแต่ว่าแข็งแรงอยู่นะ
ได้อยู่
นะ เบาะเป็นผ้านะครับ ไม่ทนมากเลย กว้างมาก นั่งสบาย เบาะนึกว่ารถเก๋ง
อ่ะดูเลขไมล์ซะหน่อย
<laughs> มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ
อุ้ยเบาะตรงเบาะตรงนี้นั่งดีมากเลยอ่ะ
อันนี้ลำโพงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่มากับรถนะ ไม่ใช่มากับรถนะลำโพงนะ
เขาแต่งเพิ่ม
<laughs> ใส่เพิ่มนะครับ
<laughs>
นี่ เลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับ เนี่ยปุ่มไมล์ กระจกซ้ายอันนี้กระจกขวาอ่ะอยู่ด้านนี้หมดทั้งสองด้านเลยไม่ต้องเอื้อมไปนู่นด้านนี้
อ่ะ
เขาย้ายไว้ให้ตรงนี้แล้วคนขับเลย นะครับ นี่คอนโซลกลาง แอร์นะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับ
อันนี้ พี ที โอ ใช่ไหม
ใช่ พี โอ พี โอ รุ่นนี้ ถ้าเข้าเกียร์ฝากปุ๊บ เร่งเครื่องมันจะเร่งเองเลย
อืม
อ่าแล้วสตาร์ท ขับสักรอบไหม
สักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งมา
อ่าจับกล้องไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพาขับรอบนึง ให้ฟังเสียงเครื่องหน่อยแล้วเดี๋ยวยกดัมให้ดู นะครับ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศวันอาทิตย์นะคะ
อ่า ขับได้แค่ยี่สิบมันบอกว่าอีก
ไป
อีกยี่สิบเจ็ดกิโลน้ำมันก็หมดแล้วเนี่ย
อ๋อ คือน้ำมันเราเหลือน้อยใช่ไหม
น้อยแล้ว
โอ้ยมีบอกงี้ด้วย เออดีดีดี
รอบเขาจะหน่วงๆนะ แต่แต่ไม่มาแต่ถ้า ถ้ารอบ ถ้ารอบพัน พันขึ้นมาเนี่ยมาเลย เนี่ยติดเท้าเลยดูดิ
ได้ได้ได้อ่า
อันนี้นะลองแตะนะแตะนะ อาจจะ ไม่ อะไรไม่ว่าแบบ วูบวาบหน่อยนะครับ เร่งไม่ติดเท้าหน่อยแต่ถ้า
ยังไม่เห็นขึ้นเลย
รอบมาถึงพันปุ๊บขึ้นเร็วมากเลย เนี่ยมาเลยเป็นมาไหมแตะปุ๊บมาเลย เนี่ย
อ่าไป
ไปลมเต็มถังละ ตัวนี้มีหกเกียร์นะ
อ่ะ
เนี่ยเบรกมือ เบรกมือเป็นลมแห้งนะ อ่าเอาแบบไป เสียงปลายท่อนี่ ช่างหวานเหลือเกินนะว่า รถไถอ่ะเสียงรถไถเลยดันดิน
เออคุ้นๆอยู่
เออ อ่าไฟเลี้ยวเขาอยู่ด้านด้าน ด้านขวานะ ด้านขวา
ซึ่งปกติมันต้องอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมพี่
อ่าด้านขวาช็อคเบรกเขาอยู่ด้านซ้ายเหมือนรถญี่ปุ่นเลย
อ่า
นี่
โอ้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 
อ่าชอบชอบอ่าชอบเบรกทำงานทำเบรกทำงานอยู่นะแต่รอบมันไม่ไม่ถึงก็เลยดังไหมไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เดี๋ยววนขึ้นข้างบนแล้วกัน จะให้ลอง ขับดูแบบเกียร์ดังไหมก็เกียร์ smooth ไหมวันนี้ เดี๋ยวถ่ายหน้ารถเลย
อ่า
อันนี้ลากเกียร์สองเลยนะเกียร์สองโคตรโหดอ่ะเดี๋ยวจะโดดอย่างเดียวเลย
มันเด้งอ่ะ
มันโดดอย่างเดียวเลย สาม
วันนี้วนได้ปะ
สี่ ห้า โอ้ไม่พอละ
ไม่พอพื้นที่ไม่พอ
ไม่พอ
กำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะ
เออไม่พอไม่พอ
ได้แบบว่าลองรถได้อ้อมเต็นท์นะคะ
ใช่ใช่กำลังเคลียร์อยู่
แต่ว่า ยังไม่เสร็จ
นี่วนสักรอบหนึ่งนะ
ออกได้ปะเอ้ยออกได้ออกได้ออกได้
ได้ ลูกค้ามายังงงเลยขับมาแล้วทางตัน
<laughs>
โห
มันเด้งพี่
โดดโดด รถอย่างแข็งอ่ะไม่มีโช้คเลยเนี่ย เนี่ย ไม่มีโช้คเลยนะบอกบอกไม่มีเลยเลยนะบอกปิดรถเลยดูดิ
อืม
น่าจะทำเป็นเบาะถุงลมให้หน่อยเนาะ นี่ไกลๆไม่ เหนื่อยนะมีเหนื่อยแน่นอน
แน่แหละ
เดี๋ยวถ้านั่งใกล้ๆเนี่ยพลอยดินก็ไม่มีปัญหา มามามา เดี๋ยวยกดำให้ดูครับ
เดี๋ยวหนูต้องลงเนาะ
ยกดำทีไรตกใจอ่ะตอนแรก ทำเป็นเครื่องเล่นเองวะที่แท้เป็นเพราะระบบเขามาอย่างนี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูลงก่อน
อ่า เดี๋ยวยกน้ำให้ดู
อ่าเรียบร้อยนะคะ
โอเคใช่ไหม
อ่ะเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
อ่า
เหยียบเลย อ่าฟังเสียงฟังเสียง ไปเดี๋ยวเราไปดูอีก
ไปดูกระบะเดี๋ยวยกหัวให้ดูนะไป
มา
โอ้ลงยากติดกันด้วย
รู้สึกว่าคลิปนี้เราต้องต้องยาวนานนะเพราะว่า อันนี้ก็ยังไม่จบคันนี้นะ
ใช่ นะ
แต่ต้องไปดูคันฟูโซ่รถโม่อีกนะคะ
ไปมายกหัวให้ดู
คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับ ยี่ห้อฟูโซ่อย่างเดียวเลยที่เข้ามานะ
ยกยังไงล่ะเนี่ย ทำอะไรแปลกๆไม่รู้เลย โอ้โห
ได้ป่ะ
หนัก หนักใช่เล่นเหมือนกันเนี่ย นี่เครื่อง สายพานเขาสามเส้นเนี่ย
ไหนคือไหน
เนี่ยสายพานเส้นเล็กๆเองมองดี
อ๋อนู่นนู่นนู่น นี่
นะ
สาม
เนี่ยเครื่องยนต์สี่สูบ พ่นมาสะดำปิดเลยเครื่อง
อ่ะ
นะ นี่ ดูเครื่องครับอันนี้ล้างแล้วนะ ที่มันดำนี่คือเขาพ่นมาจากโรงงานเลยครับ นี่นี่นี่โลบเบรกครับ ลมแห้งนะครับหม้อลมชั้นเดียวลูกไล่นะครับอันนี้คู่หน้านะครับ นี่สายไฟ เอ บี เอส แล้วก็หน้ารถยังมี
นี่
เหล็กกันโคลงนะครับแม่มีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะเนี่ยเหล็กกันโคลง
อืม
อ่าสุดยอดจริงนะครับอยู่ดี ไปพาไปดู
ฟูโซฟูโซไม่ใช่ยูดี
อาฟูโซ โอ้ตายแล้ว หลงหลง
ไม่ปกติรถรถฟูโซเราจะไม่ค่อยได้เข้ามาไง
หลงหลง ใช่ไหมนะ
เราก็เลยติดปากว่าผู้ยูดียูดี
นี่
อ่า
เป็นไงครับกระบะ นี่นี่นี่ ถ้าไม่ติดยี่ห้อนะ แนะนำเลยฟูโซ ราคามันโดนอะ
ราคาไม่แรงด้วย
ไม่แรงด้วย นะครับออกรถเท่าไหร่นะสองแสน
สองแสนพร้อมประกันนะคะ
อ่าจบเลยนะครับ
ใช่แถมส่งค่างวดไม่ไม่ได้สูงมากอยู่แค่สองหมื่นสามเอง
ใช่ไหมครับนี่นี่นี่ดูกระบะนิดนึงนะตอนนี้ก็ยกดั้มอยู่นะไม่ไม่ลั่นเลยนะ กระบะไม่ลั่นเลยนะไอ้ระบบน้ำน้ำไม่ได้ไม่ได้ไม่ลั่นเลยนะครับ นี่ ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าท่านใด
สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้นะคะ
อ่า
ที่เบอร์แปมเนาะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสามนะคะห้าเก้าห้าสี่สี่สองแปดเนาะ โทรมาได้แล้วก็ add ไลน์มาได้นะคะไป
มาพาไปดูอีกคันหนึ่ง
รู้สึกเหนื่อย <laughs> คลิปมันนานรู้สึกเหนื่อย
ยังไม่เคยขับขับครั้งแรกเหมือนกันนะ นะ พาไปดูฟูโซ่สองแปดศูนย์รถมิกเซอร์นะครับตัวนี้
ก็ ใช่ คันนี้เป็นรถปีหกสามนะคะ สองร้อยแปดสิบแรงเนาะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แปดพัน
ฮะแปดพันอีกแล้ว
แปดพันหนึ่งร้อยพี่
ไอ้ตัวนั้นว่าน้อยสุดละ
อันนี้น้อย
ยิ่งยิ่งรีวิวยิ่งน้อยมากเลยอะ
ยิ่งน้อย
ยิ่งรีวิวต่อไปคงเป็นพันโลบ้าง
ใช่
<laughs> ไม่ไม่ใช่หลักหลักไม่เกินห้าพันโล
อ่าอ่า
spoil นิดนึง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูคันนี้ก่อน เดี๋ยวเขารู้หมด
นะ
ก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นฟูโซปีหกสามเนาะ เป็นรถโม่สิบล้อนะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเนาะสำหรับคันคันนี้นะ คันรถโม่ฟูโซนี่นะคะ จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่สองแสนบาท ใช้สามแสนบาทพร้อมประกันเนาะ จะส่งค่างวดอ่ะสี่สิบแปดงวดสี่ปีอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันนะคะ นี่เลย
นี่ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้ไม่ต้องถามว่า สภาพแบบนี้คือพร้อมใช้แน่นอน
พร้อมใช้ค่ะลูกค้าท่านใดหาอยู่นะ
นะครับ
ถ้าเป็นตัวนี้รุ่นนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์แปมแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์ได้เลยเนาะเบอร์แปมนะคะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสาม ห้าเก้าห้า สี่สี่สองแปดเนาะส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสี่ หกสองเก้า หนึ่งสี่เก้าสี่พูดเร็วนิดนึง
อ่ สำหรับ
ถ้าจดไม่ทันอยู่ใต้คลิปนะคะ จะมีลูกศรสามเหลี่ยมด้านขวามือนะคะ ติ๊กเข้าไปจะมีข้อมูลของตัวรถทั้งสองคัน แล้วก็จะมีเบอร์โทรของเซลล์ทั้งสองคนที่ประจำอยู่สาขาระยองนะคะ
ครับผม ดูสภาพภายนอกก่อนนี่เลยครับ ใครเป็นแพเป็นแฟนพันธุ์แท้ของฟูโซ่นะ
ต้องมีแหละของมันต้องมีแล้วแหละ
มาดูได้
เลขไมล์แค่เนี้ย
ต้องเอาแหละไม่ใช่อะไรต้องมีต้องเอาแหละนะ มาดูด้านหน้าก่อนเลยนี่ น่าจะไปโดน อะไรมาไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวดีนะกันชนเขาเป็นเป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กนะไม่ไม่โดนไฟตา ซึ่งไฟตานี่โอ้โห โคตรแพงแพงไม่พอ
หายากด้วย สั่งของนานอีก
ใช่ครับอยากจะบอกโอ้โห
นะ ต้องดูแลให้มันดีนิดนึงสำหรับไฟตานะคะ
ใช่ครับฟูโซ่เนี่ย นี่ไฟตา
แต่ดีที่ว่าที่ว่ารอบนี้มามันมันครบ <laughs> เป็นไง
อีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งฟูโซ่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งอยู่
ยังไง
เนี่ยมอเตอร์กระจกเนี่ย มาทีไรก็เสียทุกคัน
อย่าบอกว่าคันนี้เป็น
เป็นเห็นไหม นั่นน่ะแปดพันโลเป็นแล้ว
ไม่เป็นไร ช่าง ช่างเรา ช่างเราเก่งอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องแก้ไขได้
แล้วรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ไม่
หลักหมื่นอะหมื่นสองอะโอ้โห
ไม่
จะบ้าตายนะอะไรแต่ไม่เป็นไรพวกนี้เรา
ไป รีวิวกันต่อ
เปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้ลูกค้าเลย สองด้านเนี่ยก็เท่าไหร่หมื่นสองก็สองหมื่นสี่
เยอะอยู่
โดนไปละสองหมื่นสี่
เต็มเต็มใช่ไหม
<laughs> นะ
ไม่ยังยังไม่รวมแวตนะ
ใช่ยกแบบนะ นี่มาดูสภาพก่อนเลย
อ่ะสำหรับยางหน้านะคะ จะเป็น เอ็ม อาร์ เอฟ เนาะ นี่ตัวไหนนี่
ใช่ไหม
เอ็ม อาร์ เอฟ นี่เอ็มอาร์
พอเอ็ม
เอฟ
เอฟ ต้องแน่นอนอยู่แล้วรถมาจากญี่ปุ่นมาจากอินเดีย
เอ็มอาร์
โม่ก็เช่นกันนะครับ มาจากอินเดียเหมือนกันครับตัวนี้ยี่ห้อ อ่านยากกันหน่อย <laughs> ชวิงชวิงเอ่อ สเตเตอร์นะครับ
ประมาณหกคิวเอาคร่าวๆคือประมาณหกคิว
ประมาณเนี้ย อ่า
นะคะ
แต่เขา ยี่ห้อนี้มาจากเยอรมันนะครับ
อืม
ชวิงสเตเตอร์นะครับ
ยางหลังก็ เอ็ม อาร์ เอฟ เหมือนกัน
อุ้ย ดอกเต็มอ่ะไม่ต้องพูดอ่ะแปดพันโลครับ ใช้ดีด้วยยี่ห้อนี้นะครับ
ใช
เอ็ม ไอเอฟ
่
นะครับนี่สองเพลา รางโม่ อันนี้รางสามนะรางตัวต่อ แล้วก็รางสองรางหนึ่งก็ยังอยู่ ส่วนสายน้ำก็ยังอยู่นะครับอยู่ครบเลย
ยังอยู่ยังอยู่อยู่ครบเลยอ่ะ
นะครับโม่สวยมากเลยนะ เนี่ยสวยมากเลย
อันนี้พี่ได้ลองบ้างยัง
ยังไม่ลองระบบเลยนะครับแต่ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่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 
อ่าโดนมาอีกแล้วแผล
อ่ะไฟท้ายเหรอ
ไปฮะ
ไม่เป็นไรแปลงได้
อ๋อ
ลูกค้าเขาก็ชอบนะไม่ไม่เอาของแท้ ต้องแปลงของแบบของญี่ปุ่นใช่
ที่เราหาง่ายหาง่าย
หาง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ นี่ เนี่ยดูหลังหนึ่งนะ ลูกค้าถ้าไม่อยากอยากได้สีแบบนี้ก็ ลองไปคุยกับเต็นท์ได้นะครับ
อยากได้สีแบบ ที่ของตัวเองมีอ่ะได้
ใช่ตามแผนเลย
ขาวขาวขาวส้มขาวเขียวอะไรเงี้ยคือแบบได้หมด
สั่งได้ดั่งใจ
ขอแค่ ใช่ขอแค่คุยกันนะคะ คุยกันตั้งแต่แรกไว้เลยว่า ราคานี้ทำตรงนี้นี้ให้เลยได้ไหมนะ
อ่า นะครับนี่นี่ให้ดู ถังน้ำ นะครับ พัดลมออยไม่ล้มนะครับ ปั๊มโม่เกียร์โม่โอ้สวย
สภาพดีนะเนี่ย
สวยมากสวยมากนะครับ เนี่ยฝาแบตอยู่ครบ คราวข้างไม่บุบ เอ๊ะคันนี้มันใช้งานไหมเนี่ยทำไมสวยจังเลยเนี่ย <laughs> ฮะมันได้ใช้งานไหมเนี่ยคันนี้โอ้ตายแล้วรถ สวยมากครับคันนี้ แปดพันโลพร้อมใช้เลย
อ่ะดูภายในซะหน่อย
ไปไปดูภายในนะครับ ในภายใน
โอ้ยเบาะฝั่งนู้นยังไม่ได้ถอดเลย
ใช่ไหมโอ้โห พลาสติกยังอยู่นะครับพลาสติกยังอยู่ และชอบมากเลยตัวเนี้ย มันไม่มีแคปนะตัวนี้ แต่เขา ออกแบบเพื่อ เบาะตัวเนี้ยแถวหน้าเนี่ย มันพับลงได้แล้วก็มีเบาะนอน
อืม
เบาะนอนมีเบาะนอนด้านในนะครับ
ดึงยังไงเหรอ
มันต้องพับลงอ่ะ
อ๋อให้มันเป็นเบาะนอนไปเลยใช่ไหม
ใช่ต้องพับเนาะพับลง พับลงสามตัวเนี้ยพับลง นี่บังแดดก็ยังไม่แกะเลยนะ นี่บังแดด
อืม แทบจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงเข้าทุกวันแล้ว
นะมือสองแล้วเนี่ย ติดป้ายติดป้ายอะไรนะป้ายแดงเข้าไปก็ใช่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ส่งคอนโซล สวยจัด นะมาดู อ่าเลขไมล์หน่อย เลขไมล์แปดพัน
หนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโล
ใช่ไหม อ่านี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับสามสิบสี่กิโล
อ๋อนี่อยู่นี่
นี่เครื่องเสียง บนหัวเลย
นอน
ลำโพงอยู่บนหัว เอ๊ะหายไปไหนลำโพงดอกหนึ่ง
หาย
อ่ะ
นี่
<laughs> โดนไปแล้วดอกหนึ่งนะหายไปแล้ว นะ อ่ะ
อ๋อไฟไฟไฟ
เอาเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ ไฟหลังคา เนี่ยแยกซ้ายแยกขวา
เออ แยกซ้ายแยกขวาด้วย
แต่ชอบเป็นของฮีโน่อะ เห็นไหม แต่ฮีโน่ดวงเดียว
จบเลยตรงกลาง
ตรงกลาง โอ้สว่างจ้าเลยว่าไฟบ้าน อ่ะสตาร์ทหน่อยครับ
อ่ะฟังเสียงสักนิดนึง
อ่า เดี๋ยว พาไปลองโม่หน่อยนะครับ ลองโม่หน่อย ตัวนี้ก็น้ำมันเกือบครึ่งถังเลยนะเนี่ยน้ำมันอ่ะ ขับมาไกลนะเนี่ยคันนี้ ลมไม่รั่วนะครับเนี่ย ลมยังเต็มถังอยู่เลยนะครับ ประมาณ ประมาณแปดบาร์นะครับ ดังหน่อยดังสายพานสายพานแอร์ มันเป็นรถรอรอบจริงครับรถนี้ เนี่ย
เออจริงๆนะ
อ่ะนะ
ถึงพันแล้วก็ขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะมันเป็นรถรอรอบจริง พอถึงรอบพันปุ๊บ ต้องเลี้ยงรอบให้ได้ประมาณพันรอบอ่ะ ถ้าตกมาพันรอบเนี่ย มันจะช้ามากเลย ถ้าคุณขึ้นอะไรนะขึ้นขึ้นเขาเนี่ย เจอถอนตอแน่นอนแหละผมว่าเนี่ย นะเนี่ย เห็นไหม โอ้โหมันหน่วงอ่ะ
อ่ะ
ตาพาไปดูโม่หน่อยนะครับ ลองโม่นิดนึงนะครับ เงียบนะ เงียบนะ เรื่องแบบลองโม่หน่อย
ต้องกดตรงไหนอ่ะ
ฮะ
กดตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละก้านยาวๆแหละ อ่าระวังน้ำออกมาล่ะ ดึงเลยดึงเลย
ความ
ไม่ต้องเร่งเครื่องก็ได้ เดี๋ยวเร่งเครื่องนิดนึงมันมันช้าไปอ่า
นี่เหรอ นี่เหรอ
มันช้าไป
นี่เหรอ
ไม่ใช่อันอันเล็ก อ๋อ มันต้องกดปุ่มหรือเปล่าข้างใน
ไม่
อ่ะเร่งหน่อยเร่งอ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนกับว่าถ้าเราเอาขึ้นแรงๆอ่ะ
อ๋อเร่งตามใช่ปะ
เร่งตาม อ่ะด้านโน้นด้านโน้น
อ่าลองมิกดูนะอันนี้ก็หมุนหมุนโม่อยู่นะ ก็ไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงเท่าไหร่นะ ถ้าปูนเยอะๆในเนี่ยมันต้องมันต้องเหวี่ยงนะนะ
เออประมาณนี้
ใช่ไหมมันต้องมีปุ่มหรือเปล่า
ไม่ ถูกไหมอ่ะ
ลองดูหน่อย
ได้แค่นี้
ไม่ใช่นะมันต้องมีปุ่ม ถ้าจำไม่ผิดมีปุ่มนะครับ ไม่ยากครับ
ข้าง
ไม่ใช่ในรถ ปุ่มเฉพาะมันเลยนะครับ เวลากดปุ๊บ มันจะเร่ง รถมันก็จะเร่งนี่ไง เนี่ยปุ่มเนี่ย นี่เห็นไหม มันเป็นสัญลักษณ์เหมือนตัวเอ็นแบบแล้วก็มีลูกลูกปุ่มกดนะ
อ๋อ
นะ เครื่องมันจะเร่งทีนี้ แล้วก็เราก็สามารถ mix นะ mix ปูนได้เลยทีนี้ เอาเอาเร็วๆเลย ตอนนี้ mix อยู่นะ ย่านหน่อยย่านหน่อย ขอขออยากเห็นน้ำลงมาจากรางอ่ะ อยากเห็นน้ำมาจากรางนิดนึง
มันจะไหลหรือเปล่าล่ะ
ไหลไหลไหล เอ๊ะละมุนดูทางแล้วเปล่าเนี่ย
ไม่ออกอ่ะ
ครับดูก่อนดูก่อน
มันกึกกักกึกกัก
ในทางนี้แหละมาแล้วไงนั่นไงมาแล้วนะครับ
พอพอแค่นั้นพอแล้ว
โอเคครับคันนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้รถ รถโม่นะ
จ้ะ
เรามีเหลือมีคันเดียวที่เป็นสิบล้อนะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถโม่อยู่ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเนาะหรือไม่ถ้าถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เบอร์แบบนะคะสามารถ add ไลน์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคุยกันเพิ่มเติมกันในไลน์ได้เลยเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะแบมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับรถ
ค่ะ
นู่นเลย
นู่นนู่นนู่นจอดรออยู่
เทรน นะครับสิบล้อเพลาเดียว
<laughs>
นะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดชุกชุมเหลือเกินเนาะไปไหนไปไหนมาไหนพกเจลแอลกอฮอล์แมสกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ